Swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Poppin', spitting hot shit. I'm popping, chronic. I think I'm motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a pack, don't react, no react. Think I'm black off the jack while I rap, not the step, throw a jab, give a crap. Where it lands, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right, yeah.
What news do you bring? Power over death is my one desire.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกับเกม Marvel Super War อีกเช่นเคยนะครับผม และในส่วนของวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นวายร้ายประจำ channel ของเรานะครับผมนั่นก็คือธานอสนั่นเองนะฮะ และในส่วนของวันนี้นะครับ เราก็จับคู่มากับน้องเตอร์นะครับผมหรือว่าเจ้าของช่องเตอร์แมคคีเตอร์นะฮะ น้องเตอร์เกมนี้ก็ลงช่องเขาด้วยนะครับ ก็ไปสามารถติดตามน้องเขาได้นะครับผม ตอนนี้เราก็มาเวทป่าอีกทีมหนึ่งนะครับผมโอ้โหแมกนีโตก็ไม่สามารถต้านทานเราได้นะครับ ตอนนี้เรามาเวทป่าทั้งหมด 3 คนนะครับผม <laughs> ตอนนี้เฮล่าเขาก็กลับเลนไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะช่วยน้องเตอร์เนี่ยเวทป่าอีกทีมหนึ่งดีกว่านะครับ ก็เทคนิคในการเวทป่าชาวบ้านเขานะครับผมพยายามลาก creep เข้าพุ่มไม้ให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ เพราะว่าอีกทีมหนึ่งเนี่ยจะไม่เห็น creep ของเขานั่นเองนะครับผมไป เสร็จแล้วเราก็กลับเลนของเราดีกว่านะครับผม โอ้โห รู้สึกว่าเลนบนเราจะเจอกับไอซ์แมนนะครับ งามไส้แล้ว <laughs> เลนบนนี่แพ้พวกตัว mage ต้นเกมมากเลยนะครับผมแม่งเอ้ยนั่นไงว่าแล้วเชียว เฮ้ยเจนเย็นดี my friend โอ้โห ขอเก็บเวลก่อนไม่ได้เหรอฮัลโหล แม่เอาเรื่องจริงเลยว่าวาร์ปหลอก <laughs> เฮ้ยนี่ว่า step เราเลยนี่ว่า โอ้โหแม่งชิบหายแล้ว ต่อยก่อนหนึ่งทีครับผม ตอนนี้ก็โดนแช่แข็งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โหแม่งจะหนีทันไหมเนี่ย flicker ก็ไม่มีสไลด์หนีไปก่อนรับหนึ่งที โอ้โหติดแข็งอีก โอ้โห แม่งเอ้ยป้อมตีก็ไม่ตายครับผมนี่เป็นไงกดไลค์มาก่อนหนึ่งทีครับผม ไอเด็กคนนี้มันเอาเรื่องจริงเลยนะ ในเมื่อวายร้ายประจำ channel ของเราโดนหยามขนาดนี้นะครับผม โอ้แม่งวาร์ปเอาอีกแล้ว เฮ้ยนี่ว่าสเต็ปเราดีว่าหรือว่า FC ช่องเราครับผมไอ้ยะ แม่งเอ้ยคือเลนบนนะครับผมตอนต้นเกมเนี่ยมันแพ้ mage มากๆเลยนะครับเพราะว่าเลนบนเนี่ยมันเป็นพวกส่วนใหญ่จะเป็น fighter นะครับผมแล้วก็ fighter เนี่ยโอ้โหแม่งจะตายตัวที่2หรือเปล่าวะเนี่ยฮัลโหล กดดีจริงๆเลยว่ะนี่เป็นไงกดไลค์ไปอีกหนึ่งที <laughs> ชอบจริงเลยว่ะไอเด็กคนนี้ เดี๋ยวรอเลเวล6ก่อนเดี๋ยวรู้เรื่องนะไอแมนเราอะ <laughs> ตอนนี้ธานอสเราทำได้อย่างมากก็คือเกาะป้อมนะครับผมโอ้โหแม่งเอ้ย สไลด์หลอกไปก่อนหนึ่งทีครับผมโอ้โห เฮ้ยงามใจแล้วอ้าว flicker มาในป้อมอย่างนี้ครับผมขอกระทืบต่อยลอยไปก่อนหนึ่งทีเรียบร้อยเป็นไงกดไลค์คืนครับ <laughs> อันนี้คือเขาหิวนะครับผม ในช่วงเลเวลแรกๆแบบนี้นะครับผมโดนป้อมตีประมาณ 3-4 ทีก็ตายแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เลเวล4เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเฮล่าเรามาช่วย gank นะครับหมาไอแมนจะไปไหน my friend <laughs> ขอต่อยลอยไปก่อนหนึ่งทีครับผมอ้าวตอนนี้เรามา2ครับผมมาเฮล่าตอนนี้ก็น่าจะไล่เก็บงานไม่ยากนะครับผมเรียบร้อยกดไลค์ไปอีกหนึ่งทีครับผม <laughs> มากดไลค์มากดไลค์กลับไม่โกงนะครับผม ตอนนี้เราก็มาตีมันนี่โดนดีกว่านะครับมันนี่โดนเนี่ยเพิ่มแต้มกาเล็กตัสให้เรา1แต้มนะครับผม ไอ้ย่าเป็นไงมีตอบโต้กลับมานะครับผมกดอีโมจิรูปตุดจีนนะครับเป็นพูนะฮะ <laughs> เอาละครับในส่วนของตอนนี้เราก็เลเวลใกล้จะ6แล้วนะครับผมก็คลิปกองนี้ก็น่าจะเลเวล6เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนเกมนี้นะครับผมเม็ดแรกมันนี้ของเราก็จะอัพเป็น power stone ก่อนนะครับเพราะว่าเกมนี้ผมต้องการฟาร์มเพื่อที่จะเอาของ boost level ให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ เพราะว่าเรามีโจทย์ครับผมคือไอแมนนั่นเองนะครับ <laughs> ไอซ์แมนคนนี้เขาเล่นดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราประมาทไม่ได้เลยนะอ้าวตอนนี้ก็แมกนิโตเก็บวอลแมชชีนไปได้แล้วครับผมรู้สึกว่าเขาจะมาได้ที่ในป้อมนะฮะ โอ้โหตอนนี้เลนกลางบวกกันอย่างเมามันเลยนะครับผมมาไอแมนกล้าออกป้อมปะล่ะฮัลโหลนี่เป็นไง warp หลอก <laughs> เฮ้ยนี่มาสเต็ปเราเลยเนี่ยเอาละครับผมตอนนี้ก็สไลด์ต่อยไปก่อนหนึ่งทีครับผมโอ้โหโดนแช่แหกมายกลอยไปก่อนหนึ่งทีครับมาแล้วก็ ง้างหมัดไททันครับผมโอ้โหเรียบร้อยเอาละครับกดไลค์ไปอีกหนึ่งทีครับผม <laughs> บอกแล้วอย่าให้พี่น็อตเราเลเวล6นะครับ <laughs> พอฆ่าไอแมนอีกทีมหนึ่งเรียบร้อยนะครับเราก็มาเวทป่าอีกทีมหนึ่งนะครับผมอ้าวไอแมนพิมพ์มาว่าของจริงครับผม <laughs> ไม่ของจริงได้ไงครับก็ไวไลท์ประจำ channel ของเรานะครับ ตอนนี้เราก็มายกลอยแมกนิโต้ไปก่อนหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็เฮล่าเก็บงานไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เอาละครับตอนนี้ธานอสเราก็เลเวล8เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้วอลแมชชีนก็เก็บมาจิกอีกทีมหนึ่งไปได้นะครับ อ้าวตอนนี้เราก็เจอไอแมนโจทย์เก่านะครับผมโอ้โหว่าแล้วเชียวมันต้อง ulti ดักเรานะครับ ไอคนนี้มันเล่นเป็นเหมือนกันนะครับผมไอแมนเนี่ยเอาละครับสไลด์ไปก่อนหนึ่งทีครับผมโดนหมัด Power Stone จะหนีไปไหน my friend ยกลอยหมัดไททันเรียบร้อยเอาละครับผมตอนนี้เราก็เก็บไอแมนเป็นตัวที่2ไปได้นะครับ <laughs> โอ้โห ต้นเกมนี่กดเราจังเลยนะครับผมไอแมนเนี่ย รับไปซักความโกรธเกรี้ยวของมหาไททันนะครับผมนี่เป็นไง <laughs> ก็เกมนี้นะครับผม เราจะพยายามฆ่าไอแมนให้ได้เยอะที่สุดนะครับเกมนี้นะฮะเอาละตอนนี้ก็น้องเตอร์เก็บแมกนิโตอีกทีมหนึ่งไปได้นะครับผมที่เลนล่างนะฮะ โอ้โห เอาละครับตอนนี้เราก็มาเวทป่าอีกทีมหนึ่งดีกว่านะครับผมอ้าวเจอโจทย์เก่าครับผมไอแมน <laughs> ตอนนี้เราก็มาแอบป่าดีกว่านะครับผม เราจะกดไอแมนเป็นตัวที่3นะ ตอนนี้ skill เราครบทุก skill นะครับผมโจมตีหนักก็มีนะครับ เอาวะไม่กล้าเข้าเว้ยฮัลโหล <laughs> รู้สึกว่าไอแมนตอนนี้น่าจะกลัวเราเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับอ้าวกำลังคิดถึงเลยนะครับผมมาใช้ skill 1ไปแล้วอย่างนี้ก็ตายนะครับผมเอาละครับผมตอนนี้ก็โอ้โหแม่งแช่แข็งเยอะหมัดไททันไปไม่ตายอีกโอ้โหแม่งเอ้ยไอเด็กคนนี้แม่งร้ายกาจจริงๆเลยว่ะฮัลโหล <laughs> เอาละครับตอนนี้ก็ เฮล่าไล่เก็บงานไม่ได้นะครับเพราะว่าไอแมนเนี่ยเวลาเขาแช่แข็งได้แล้วเนี่ยมันจะมี passive ติดตัวนะครับซึ่งเป็นเกาะน้ำแข็งนั่นเองนะทำให้เขาถึกขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับผม มาตอนนี้เราก็มาไล่เคลียร์ creep กันดีกว่านะครับแล้วก็พยายามหาเลเวลให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ ตอนนี้เราเลเวล11เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มณีเม็ดที่2เนี่ยผมก็จะอัพเป็น Time Stone นะฮะเพราะว่า Time Stone เนี่ยมันสามารถย้อนเวลากลับได้นะครับผม เกมนี้เราก็จะใช้ step เดิมเช่นเคยนะครับคือการล้วงอีกทีมหนึ่งแนวหลังนะครับผมเพราะว่าอีกทีมหนึ่งเนี่ยเขามีตัวบางๆเยอะเหมือนกันนะครับอ้าวตอนนี้เจอมาจิกอยู่ครับผมโอ้โหชิบหาย skill ไม่มี <laughs> เอาละตอนนี้เราก็กระโดด bungee jump เล่นก่อนนะครับผมมาเดี๋ยวเราก็มาไล่เวทไปอีกทีมหนึ่งนะครับ เอาละครับตอนนี้น้องเตอร์ก็พิมพ์มานะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ <laughs> ทำอะไรเอ่ยน้องเตอร์โอ้โหก็สไปเดอร์แมนนะครับผมสำคัญเลยคือการรีบฟาร์มของให้มีเลเวลนำนะครับอ้าวตอนนี้ลูน่าสโน ulti เรามาผมโอ้โหย้อนเวลาทันนะครับตอนนี้งามไส้แล้วโดนทั้งลูน่าสโนแล้วก็ไซล็อกไล่ฆ่าเรานะครับผมมากระโดด bungee jump หนีนะครับรออะไร <laughs> ดีนะครับว่าตอนนี้เพื่อนเรามาช่วยกันเต็มเลยนะครับผมโอ้โหแต่อยากกลับบ้านเหมือนกันนะครับแต่เห็น creep กองนี้นะครับผมมาขอฟาร์มอีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราก็จะ warp กลับบ้านนะครับ อ้าวป้อมนี้ยังไม่แตกนี่ว่าฮัลโหลโอ้โหขอเก็บเลือดละกันนะครับผมตอนนี้เพื่อนเราก็บวกกันอยู่ที่เลนกลางนะครับมาเดี๋ยวเราดัน creep ล่างให้เพื่อนเราดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เพื่อนเราดันไปอยู่ที่เลนกลางกันแล้วนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมแยกดันแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับทำให้อีกทีมนึงเนี่ยไม่สามารถออได้5คนนะครับเอาละครับในส่วนของตอนนี้ก็เห็นอีกทีมนึงบวกกับเฮล่าอยู่นะครับผมโอ้โหเฮล่าเก็บลูน่าสโนอีกทีมนึงไปได้นะครับผมเราทำอะไรเนี่ย <laughs> แม่งเอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมมาเราก็มาเคลียร์ creep ต่อเช่นเดิมนะแม่งเอ้ยนึกว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรสักหน่อยนะฮะ ในส่วนของเกมนี้ทีมเราก็เล่นดีทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็เล่นดีเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแมตช์ที่ดีนะครับเกมนี้เอาละครับตอนนี้เราก็เจอแมกนีโต้ครับผมสไลด์ไปก่อนหนึ่งทีครับอ้าวตอนนี้โดนมาจิกลิมโบอยู่นะครับผม มาจิกนายลิมโบผิดตัวหรือเปล่าฮัลโหลเอาละครับตอนนี้ก็หมัดไททันไปก่อนหนึ่งทีครับผมโอ้โหชิบหายแล้ว เป็นศพสิครับโดนลุมแบบนี้ เอาละครับในส่วนของตอนนี้เราก็เห็นอีกทีมหนึ่งออกันอยู่ที่เลนกลางแล้วผมมาจะไปไหนไม่เฟ้นขอสไลด์ไปก่อนหนึ่งทีครับผมยกลอยหมัดไททันไปเรียบร้อยอ้าวเฮล่าฆ่าได้ไงวะเนี่ยฮัลโหลแม่งเอ้ย <laughs> เอาละครับผมตอนนี้แมกนิโต้ก็ตายไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมอ้าวมาจิกมาอย่างนี้กระทืบยกลอยไปก่อนหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมมาตอนนี้เราก็เห็นลูน่าสโนว์อีกหนึ่งตัวนะครับผมโอ้โหสไลด์ต่อยไปหนึ่งทีเรียบร้อยตอนนี้เราก็เก็บเป็น double kill ของธานอสเราได้นะครับผม เอาละอีกทีมหนึ่งก็ตายไปทั้งหมด4ตัวนะครับเพื่อนเราก็ตายไปทั้งหมด2ตัวนะครับผมปะเดี๋ยวเรามาเอาเสือดำกันดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมเรากำลังได้เปรียบนะครับผม เดี๋ยวเรามาอัปเดตสกอร์กันดีกว่านะครับทีมเราฆ่าไปได้29ตัวนะครับส่วนอีกทีมนึงเนี่ยฆ่าไปได้11ตัวเท่านั้นเองนะครับผมสกอร์อยู่ที่ธานอสเรานะครับฆ่า7ตาย2 assist อีก4นะครับมา เราได้เสือดำเสร็จแล้วเราก็มาตีเซอร์เทอร์ต่อเลยนะครับผม ตอนนี้ธานอสเราก็มีมณีทั้งหมด3เม็ดนะครับได้จากเซอร์เทอร์อีก1ตัวก็กลายเป็น4เม็ดนะครับผมเดี๋ยวเราพอเลเวล16แล้วเนี่ยเราก็จะกลายเป็น5เมตรนะครับแล้วก็ไล่ฆ่าอีกทีมนึงเนี่ยเราก็สามารถดีดนิ้วได้แล้วนะฮะ แต่ในส่วนของตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าอีกทีมนึงเนี่ยเขาจะออกันอยู่ที่เลนกลางนะครับเดี๋ยวเราได้เลือดเสร็จแล้วเราก็จะไปช่วยเพื่อนที่เลนกลางกันดีกว่านะครับผม แต่ในส่วนของตอนนี้ผมรู้สึกว่าอยากเลเวล16ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราฟาร์ม creep ดีกว่านะ <laughs> ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับอีกทีมนึงนะครับผมรีบปั่นเลเวลของเราให้เลเวล16ไวที่สุดนะฮะเพราะว่าเราต้องการมณีเม็ดที่3นั่นเองนะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับผมอาจจะเห็นผมเนี่ยลงคลิปน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าผมตอนเนี้ยกำลังช่วยหลานเนี่ยติวข้อสอบอยู่นะครับหลังจากหลานสอบเสร็จแล้วเนี่ยผมก็อาจจะได้ลงคลิปบ่อยๆขึ้นนะครับเอาละตอนนี้เราก็เลเวล15แล้วผมโอ้โหลูน่าสโนยกลอยไปก่อนหนึ่งที เกือบตายแล้วครับผมโดน ulti ของไซล็อกมานะ ulti ของไซล็อกสามารถไปได้ด้วยนะครับผม เอาละตอนนี้เราก็เลเวล16เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมันนี้สุดท้ายเนี่ยเราก็จะอัพเป็น Space Stone นะครับแต่ในส่วนของตอนนี้ครับผมโอ้โหแม่งเอ้ยซีซีหนักเหลือเกินนะครับโอ้โหชิบหายแล้วทำไมย้อนเวลากลับไม่ได้วะเนี่ยฮัลโหล โอ้โหฉากเมื่อกี้นี้น่าเสียดายมากเลยนะครับผมเพราะว่าผมต้องการไปล้วงลูน่าสโนอีกทีมนึงนะครับซึ่งเขาอยู่หลังสุดเลยเนี่ยแม่งเอ้ยโดนแช่แข็งหรือว่า stun ของแมกนิโต ulti เขานะครับ ทำให้เรากดย้อนเวลาไม่ได้นะครับเสียดายมากๆเลยเมื่อกี้นี้แม่งต้องมาไล่เก็บมณีใหม่เนี่ยสิฮัลโหลเรื่องของเรื่องเนี่ย <laughs> เอาแล้วครับผมตอนนี้มณีอยู่ที่ลูน่าสโนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเล็งลูน่าสโนเป็นพิเศษนะฮะ รู้สึกว่าลูน่าสโนอีกทีมหนึ่งเขาไม่ออกมาเลยนะครับผมมาในส่วนของตอนนี้ครับผมโอ้โห Space Warp ใส่ใครวะเนี่ยแมกนิโตฮัลโหล <laughs> สวยไปนะครับผมเมื่อกี้นี้เราเล็งลูน่าสโนนะครับแต่ว่า Space Warp เนี่ยแม่งเอ้ย ล็อกเป็นแมกนิโตแทนนะครับผมมาไอแมนจะไปไหน my friend โอ้โห ย้อนเวลากลับมาก่อนนะครับเมื่อกี้นี้ถ้าโดนเขาแช่แข็งคาป้อมเนี่ยโอ้โหป้อมในนี่ตีโคตรเจ็บเลยนะครับ เอาละครับในส่วนของตอนนี้เนี่ยอีกทีมหนึ่งป้อมก็แตกหมดทั้งหมด3ทาง แล้วนะครับผม
Space is my tool.
มาเดี๋ยวเราเล็งลูน่าสโน Space Warp ไปก่อนหนึ่งทีครับผมโอ้โหแม่งเอ้ยต่อยไม่ทันนะครับเมื่อกี้นี้โอ้โหไอแมนแม่งจ้องจะฆ่าเราเหมือนกันนะครับผมมาจะไปไหนไม่เฟ้นขอ Space Warp ไปก่อนหนึ่งทีครับผมโอ้โหโดนแช่แข็งงามไส้แล้ว เกือบแตก <laughs> แม่งไอ้นี่แม่งแช่แข็งโคตรดีเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราก็กดสัญลักษณ์ปีกทองไปก่อนนะ ครับผมเพื่อการันตีว่าเราเนี่ยผ่าน
I bend space around me.
ร้อนผ่านหนาวแล้วกับธานอสมา เยอะนะครับผม
This is your death.
เราก็เก็บแมกนีโต้ไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมมาเลือดน้อยแต่ 100% ครับไม่ยอมกลับบ้านนะครับเราโอ้โหไปไหนไซล็อกไมเฟนโอ้โห Space Warp ไปก่อนหนึ่งทีครับผมย้อนเวลากลับมาทันนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บเป็น double kill ของธานอสเราไปได้นะฮะ จะได้จบบ้านไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> แม่ง เอ้ย
Space is my tool.
เอาละครับผมตอนนี้ก็ลูน่าสโนวิ่งหนียาวๆครับ <laughs> สังเกตว่าคนที่มีมณีนะครับผมจะระวังตัวเป็นพิเศษนะ <laughs> มาลูน่าสโนจะหนีไปไหนไมเฟนขอกระทืบเท้าไปก่อน Space Warp เรียบร้อยครับผมโอ้โหป้อมตี 2,000 เอื้อเรียบร้อย
At last.
แม่งเอ้ยพระเอกชอบตายตอนจบนะครับ เอาละบ้านก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
May you always seek justice.
MVP ก็คือเฮล่าของทีมเรานั่นเองนะครับผมด้วยสกอร์ค่า 14 ตาย 1 assist อีก 8 นะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับหรือว่าใครอยากเห็นเราเล่นตัวอะไรหรือว่าทีมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ